คุณผู้ชมหานี้เลย อยู่กับพี่ณวัฒน์ของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอากล่าวนิดนึงในงานการเก็บตัวครั้งนี้ค่ะ
ฮะยังไงฮะก็นับหนึ่งจากวันนี้เป็นวันแรกก็อีก28 วัน เราต้องอยู่กับความสวยความงามและความท้าทายของผู้หญิงที่แบบเป็นตัวแทนแต่ละจังหวัด ก็สนุกดีครับ ปีนี้ 10 ปีด้วยนะฮะอย่างที่เห็น 10 year anniversary ก็ต้องไม่ธรรมดานะฮะมีรางวัลมากมาย แล้วก็มีเขาเรียกว่า challenge แปลกๆ ให้น้องได้เล่นกันนะฮะปีนี้ก็ตามหานางเอกหมอลำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวอีก 2 วันนะฮะพระเอกหมอลำนะฮะที่คุณรู้จักกันดีก็จะเดินทางมาอยู่ที่นี่นะแล้วก็มา cast หากันว่า เออใครนะน่าจะเป็นนางเอกประจำวง
อืม
ซึ่งน้องจะมีอาชีพทันทีได้เงินสด 100,000เป็นรางวัลพิเศษ แล้วก็ได้ขึ้นโชว์บนเวทีระเบียบวาทศิลป์ทันที แล้วก็เซ็นสัญญากันยาว
ได้
นะมีโชว์ตลอด 365 วันเลย
ได้เลยสำหรับเวทีใหญ่ในสงกรานต์นี้นะฮะเรามีการเตรียมสถานที่และเตรียมงานอย่างไรบ้าง
ก็รอบขวัญใจจังหวัดนะฮะก็คือขอนแก่นก็ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่ว่ามาตรการของทางรัฐบาลก็ให้ระวังเรื่องของการเล่นน้ำเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการลดทอนลงไปบ้างพอสมควร เราก็ทำตามนโยบายของผู้ใหญ่และจังหวัด แต่ก็น่าเสียดายนะฮะที่แบบเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากโคลัมเบียเมื่อคืนนี้นะครับไปเปรูเอกวาดอร์มาตอนนี้เรื่องโควิดเป็นเรื่องปกติแล้วอะมันเป็นเหมือนกับไข้ประจำท้องถิ่นไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีใครซีเรียสแล้ว ซึ่งแบบอยากจะให้ประเทศไทยอะ เล็งเห็นถึงสิ่งที่จำเป็นมาก ๆ ก็คือว่าเราต้องเดินหน้าต่อ เพราะว่าโรคทุกโรคมันมีการเป็นแล้วมันก็หาย แล้วก็มีการเสียชีวิตด้วยกันทุกโรคอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นสถิติการเสียชีวิตของโควิด -19 น้อยกว่าความดันเบาหวานหัวใจมะเร็ง และก็อุบัติเหตุมากมายฮะ
ได้เลยสำหรับปีนี้นะฮะอยากให้พี่ณวัฒน์เนี่ยกล่าวชวนเชิญพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเลยนะฮะให้ส่งกำลังใจถึงสาวๆมิสแกรนด์ปันนี้
ฮะ ครับผมคืออยากให้ติดตามนะฮะเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นเพียงเวทีประกวดนางงาม แต่เราเป็นการฝึกนะฮะเด็กรุ่นใหม่ให้มีคุณภาพ กล้าพูด กล้าคิด กล้าแสดงออก แล้วก็เป็นแบบเหมือนกับ leader ของคนรุ่นใหม่มากกว่า นี่คือสิ่งที่จำเป็นมาก ๆ เราไม่ได้ประกวดที่ความสวยอย่างเดียว เพราะถ้าความสวยมันหาไม่ยาก แต่ว่าหาคนคุณภาพมันหายากฝากติดตามด้วยละกันครับ
ได้ขอบคุณพี่ณวัฒน์มาก
ขอบคุณ